สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ออกมาเอาดอท่ามกลางสายลมแสงแดดมีฟ้าข้างหลังด้วย วันนี้ก็ไปช้อปปิ้งมานะคะ ก็ไปแจก hater มาด้วย โอ้โห แม่เจ้า <laughs> แล้ววันนี้ก็ซื้อเครื่องสำอางมาใหม่ใช่ไหมก็ได้ MAC ชิ้นใหม่มา รู้สึกเป็นปลื้มอย่างแรง ก็เลยวันนี้จะเอากุเครื่องสำอาง MAC ที่มีนะคะมา review ให้ดู เดี๋ยวรอดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง เรา น่าจะเอามาไม่ครบนะ เพราะว่าน่าจะขาดตัวหนึ่งก็ เดี๋ยวลองดูค่ะ อาจจะพูดอะไรผิดๆถูกๆไปบ้างก็ช่างมันเถอะ <laughs> ตัวแรกปาล์ม อันนี้ได้แถมมาเป็น Mac Strobe Cream เอาไว้บำรุงผิวหน้า ก่อนแบบเราแต่งหน้าอย่างเงี้ย เอาอันนี้บำรุงนะ ก็จะได้ ผิวหน้าที่ดีขึ้นดูชัดๆนะ หลอดเล็ก อันนี้ได้ฟรีมา อันแรก ถามว่าใช้ดีไหมก็ดีนะ ก็หน้าก็โอเคอะไม่รู้ว่ามันดียังไงก็ได้มาก็ใช้แพ้ใช้ไปอะค่ะ <laughs> อันที่สอง คือ เราจำได้ว่าเราถือกล่องมันลงมา มาคู่กัน ทาง เป็น MAC Pearl Prime Skin Adventure อะไรสักอย่างเอา Enhancer เป็น คล้ายๆกับ เบสอะ สีเนื้อ เดี๋ยวลองให้ดู ดูมีที่รองไว้ของเก่าด้วย อุบาทมากค่ะ เพิ่งกลับมาซื้อของมาเมื่อกี้ใช่ไหม ลองดู นอก แล้วก็ แต่มันจะเป็นเนื้อครีมสีนี้นะคะ เกลี่ยง่ายเวอร์อะ แล้ว คือมันจะเอาไว้ลงเฉพาะจุดมากกว่า เพราะว่า มันไม่เน้นปกปิดแต่ว่าตรงที่ช่วงที่เราทาไปอะมันจะแบบ glow ขึ้น คือถ้าเคยใช้ใครเคยใช้ไอตัว ของ Etude ที่มันเป็น เหมือนกับแบบเน้นให้แบบหน้า glow ขึ้นอะไรเงี้ยไอเซตใหม่ออร่าอะไรของมันอะ ก็เป็นชนิดเดียวกัน ไม่ค่อยปกปิดแต่ว่าวิงวิงถ้าวันไหนใครอยากหน้าวิงก็ อันนี้เลย อันนี้ซื้อที่ไทยนะคะ ราคา 1,360 บาท ก็ หลอดคืบหนึ่งได้มั้งเกือบคืบ ก็ลองใช้ดูนะคะ ต่อไป เป็น แป้งที่ซื้อมาเป็นไลท์ฟู ตลับ แต่แป้งนี่ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันเพราะว่า ตลับมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมโอแอบอายอ่ะ มันเน่าอ่ะ ก็ ซื้อตลับเปล่า ซื้อ refill แยก ตัว refill ซื้อที่ไทยก็ 1,700 กว่าบาท เฉพาะอันนี้นะ แล้วก็ตลับอีก 400 300 กว่าบาท 400 แหละ รวมกันก็เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ แต่ใช้ดีมาก เพราะว่าเวลาที่ใช้กับพวก base พวก BB อะไรอย่างเงี้ย หน้ามัน เวลาสักพักนึงที่แบบเหงื่อออกแล้วหน้ามันเหมือนหน้ามันเยิ้มอ่ะ คือมันปกปิดดีมากแล้วก็แบบหน้าวิ้งมาก เป็นลูกรักของเราเราใช้แบบทุกครั้งที่แบบ ออกบ้านอะไรเงี้ย วันนี้น้ำอาจจะเสียงดังนิดนึงเพราะว่าเอามาเล่นข้างล่างบางทีอยู่บนห้องก็เบื่อ ต่อไปเป็น blush on ต้องบอกว่าเรามี blush on สองสี อันนี้เป็นสีชมพูอมส้ม อันนี้เป็นสีชมพูแบบ baby pink นะคะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดู มีสองสี อันนี้จะเป็น Pink Swoon อันนี้ซื้อที่ ใน Duty Free อันนี้ซื้อช็อปไทยมา อันนี้ Peach Canique กับ Pink Swoon ถามว่าอันไหนสวยกว่ากันก็ถ้าวันไหนอยากได้แบบส้มๆหน่อยพีชๆอารมณ์แบบ Orgasm ของ NARS นะคะ ก็อันนี้ ถ้าแบบอยากได้แบบลุคบาร์บี้สาวแก้วญี่ปุ่นก็อันนี้เลยเทียบสีเทียบสี อันนี้เนื้อมันจะฝุ่นๆกว่า อันนี้จะปัดยากนิดนึง เพราะว่าต้องใช้แบบใช้เยอะอะ แต่เราชอบสีนี้มากเลย น่ารัก พอเรามี blush on ก็ เราจำไม่ได้ว่าเราซื้อ blush on มาเท่าไหร่แป๊บนึงนะ ใน duty free มันมาด้วยกัน มันเขียนว่า 810 บาท ถ้าซื้อในช็อปก็น่าจะแพงกว่านี้หน่อยนึง แต่ ไม่แน่ใจเพราะว่าไม่ได้ถามมาเพิ่งไปมาเมื่อกี้ ถ้าเรามี blush on แล้วเราก็มีแปรง แปรงอันนี้ก็ของ MAC 129 HH เป็นสักเกือบครึ่งมันเหมือนกัน เป็นแปรงปัดแก้มที่ตอนแรกที่เรารู้สึกใช้ไปแรกๆเรารู้สึกว่าแปรงบ้าอะไรไม่รู้ แข็ง แต่คือแปรงแน่นมาก จิกแบบ blush on แบบติดสีเวอร์อะแบบนุ่มอะก็นุ่ม ตอนนี้ใช้ก็โอเคค่ะ แต่ถามว่าอยากเปลี่ยนไหมก็อยาก ก็หมั่นล้างเรื่อยๆ แอบอายสภาพเพราะมันเน่านิดนึง ต่อไปเป็น lip balm ไม่ใช่ lip balm แล้วแหละ เป็น lip tint ที่มันบอกว่ามันเป็น lip balm นะคะ อันนี้เหมือนเคยทำหายไปช่วงหนึ่งรู้สึกแบบนอยเวอร์ อันนี้เป็น ที่จริงสีมันดูแดงเนอะ ลองปัดดู แดงเลยอะ โอ้ แรงไปเลย แต่พอเกลี่ยๆก็หายอ่ะ ก็ชุ่มชื่นดีค่ะ แล้วก็ติดสีด้วย แบบวันไหนที่ขี้เกียจก็ทาปุ๊บก็ทากอสเพราะปากมันวาวๆ อันนี้สะดวก จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่รู้สึกจะ600 กว่าบาท หรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ ปากนุ่มชุ่มชื่นค่ะ แต่ถามว่าถ้าไอกระปุกเนี้ยหมดอะซื้อต่อไหม ก็คงไม่ เพราะว่ามันคงนานอะคือเราเหมือนเราไม่ได้ใช้เลยอะดูดิ แบบ ก็เสียดายอะก็พยายามรีบใช้อยู่นะคะ เพราะว่า มัน เดี๋ยวมันจะหมดอายุก่อน ต่อไปเป็นลิปสติก ลิปสติกเรา ของ MAC สีของเราเป็น ครีมครับ เป็นสีชมพูแบบ น่ารักทีเดียว เนาะ เดี๋ยวเราจะลองปาดให้ดูนะคะ เป็นสีนี้ คือพอขึ้นปากมาแล้วมันน่ารักมากเดี๋ยวทาให้ดูก็ได้ โน่ อันนี้เป็นลิปสติกนะคะ พอเรามีลิปสติกเราก็มีลิปกลอสใช่ไหม ตอนนี้ซื้อมาเป็นคอลเลกชัน เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน เป็น MAC Set นะคะ มีลิปกลอสอยู่ข้างใน5 สี เป็นอันนี้เป็นสีชมพู5 สี ต้องปาดให้ดูไหม ปาดให้ดูก็ได้เนอะ เอาเฉพาะสีน่ารักน่ารักละกัน สีนี้ มันคือ สีอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ คล้ายๆสีชมพูของ เรียกว่าอะไรนะ Candy Doll สีน่ารักเลย เป็นสีชมพูนมเย็น อันนี้เราชอบ มากๆ ซื้อมาก็ ใช้ได้ไม่ถึง 2-3 ครั้งอะค่ะ เพราะว่า น่ารักเกิน ไม่กล้าใช้ เซตนี้เป็นกอส5แท่งนะคะ แล้วก็มีกล่องมาให้ด้วยน่ารัก โมเออะโมเอ MAC ชอบอะไรโมเอมา เซตนี้ซื้อที่ไทยก็ 1,500 มันน่ารักเรากับแม่ก็ตายตรงกล่องค่ะ ตอนแรกก็ ซื้อแค่แป้งสักพักมันก็แตกลายมาเรื่อยๆ พอเรา อันนี้เป็นของเก่าที่หมดแล้ว วันนี้ ได้ของใหม่มาเป็น MAC Pro Longwear Concealer นะคะ ซื้อที่ช็อปเมื่อกี้ก็790 บาท ลองดูลองดู ปกติเราใช้แป้งอันนี้ NC 30มั้งคะ แต่เราคิดว่ามันดำไปนะ น่าจะสัก25น่าจะโอเค พนักงานคง เลือกให้ผิดนิดนึง อันนี้อันใหม่เลย แกะกล่อง เป็นคอนซีลเลอร์ขวดแก้วนะคะ อ๋อ ไฮโซอ่ะ รู้สึกดีที่สุด <laughs> คือไปลองมา อันนี้สี NC 15 NC 15 เลย สี15เลยทีเดียว เป็นก็ขวดหนึ่ง9 มิลลิลิตร ก็เป็นหัวบีบนะคะ หัวปั๊มปั๊ม จุ๊บจุ๊บ อันนี้เดี๋ยวจะมา อันนี้ต้อง review แยก ต้องดูว่าเกลี่ยดีไหม แต่ตอนที่ลองคือเนียนมากอะกลบสีลิปติกอะไรเงี้ยหายหมดเลยอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวมาลองดูค่ะ อันนี้แล้วเราก็มีแป้งของ แป้งตลับอีกรุ่นหนึ่งเป็น Studio Fix นะคะ สีดำตลับสีดำๆอันนั้นจะถูกกว่ารุ่นนี้หน่อยนึง น่าจะพัน รวมตลับแล้วอันนั้นน่าจะ1,100กว่าบาท อันนั้นก็ดีแต่ว่ามีคนบอกว่ารุ่นนั้นดีกว่ารุ่นนี้ เพราะว่ามีคนบอกว่ารุ่นนี้ใช้แล้วหน้าดำแล้วก็งงๆว่าแบบฮะใช้แล้วหน้าดำแบบบ้าเปล่าอะไรอย่างนี้ เรา ส่วนตัวเราใช้อันไหนก็ได้ คือ Studio Fix เราก็ชอบแต่ว่ารู้สึกว่าอันนั้นใช้แล้วเราดำ ก็ต้องไปลองที่เคาน์เตอร์ดูนะคะสำหรับคนที่บอกว่าโหพนักงาน mac แม่งกูไม่อยากจะเข้าไปเลยอะไรอย่างนี้ ก็เข้าไปก็ทำหน้ายิ้มแย้มใส่เขาค่ะ บอกเขาด้วยนะคะว่าเราจะซื้อเขาจะได้ทำหน้าตาดีๆใส่เรา คือพนักงาน mac มีปัญหา กับเรื่องนี้มาก แต่ที่เราซื้อคือเราไม่เจอนะ คือ ซื้อก็เจอพนักงานดีๆแบบที่สาขาแต่มันแล้วแต่สาขาด้วยแหละ เราซื้อสาขาเซ็นทรัลเนี้ยก็ไม่มีปัญหานะคะเซ็นทรัลบางนา ใครที่ไม่เคยลองซื้อ mac มาก่อนก็อยากได้บริการประทับใจก็เซ็นทรัลบางนาค่ะ เอาแม่ไปด้วยก็โหพนักงานนี่เชียร์กระจายอ่ะของถมของแถมเต็มไปหมดเลย สำหรับวันนี้ก็ review ของ mac หมดแค่นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้อาจจะทำ review ของที่ซื้อมาใหม่วันนี้นะคะ ก็เยอะพอสมควรเหมือนกันมี Skin Food แล้วก็ Etude อีกอันนึง ก็เป็น mac อันนี้ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ใครไม่ชอบนะคะ ไม่ต้อง dislike นะคะ น่ารำคาญค่ะ ไม่อยากรู้ว่าไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบก็ปิดไปค่ะ ไม่ได้ขอร้องไม่ได้กราบตีนให้ดูนะคะ ไม่ชอบที่หน้าก็มาไปเม้นบอกใน Facebook ตรงๆ ค่ะ ไม่เป็นไรเรารับได้ นะคะ ก็วันนี้ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เอ้ย ลืมปลอคนที่มาเอา tester แล้วซื้อขนมมาฝาก ขอบคุณนะคะ คือขนมอร่อยอ่ะ ขอบคุณมากๆ บ๊ายบาย